ทำไมร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผ่านวาระสองไปแล้วถึงวาระสามแล้วก็ตกนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านคุณหมอครับคุณหมอระวีมาศฉมาดลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ และท่านก็เป็นสสอยู่ด้วยและอยู่ในที่ประชุมด้วย วันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสมบูรณ์ธรรมโบราณแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขอบคุณคุณหมอเลยท่านเป็นคนแรกเลยคุณหมอครับมีพี่น้องประชาชนเขา อยากจะฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็ตามฝ่ายค้านก็ตาม ต่างก็อยากบอกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับหมอ
คือไอ้ประการแรกต้องขอชี้แจงนะครับว่า
ครับ
สสและสว ส่วนข้างมากเกือบทุกคนนะล้วนแต่มีความต้องการจะแก้ไข รัฐธรรมนูญในจุดที่เห็นว่ายังมีจุดอ่อนแต่ความคิดของแต่ละคนก็มีข้อแตกต่างกันนะครับ
ครับ
ถ้าที่ผมประเมินตอนแรกที่เราผ่านวาระหนึ่งอะไรนะนะฮะแม้ทั้งเรื่องอำนาจสวเนี่ยสวส่วนข้างมากเขาก็ยอมรับได้นะครับที่จะ
ครับท่าน
มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐธรรมนูญใหม่ที่สวต้องมาจากการเลือกตั้งสวไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำการเลือกนายกอันนี้สวส่วนมากก็รับได้นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนึงนะครับคราวนี้หลังจากเราผ่านวาระหนึ่งผ่านวาระสองแล้วระหว่างที่ผ่านวาระหนึ่งกับผ่านวาระสองเนี่ยสวก็ได้ให้ข้อมูลในที่ประชุม
ครับ ครับ
กันหลายคนนะครับว่าไม่มั่นใจว่าการที่เราดำเนินการเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม แล้วถ้าเกิดมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าสภาทำผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญมันก็จะมีปัญหาทำให้สิ่งที่เราเดินหน้าไปเนี่ยถูกเบรกเข้ากลางกันแล้วต้องมาเริ่มต้นใหม่ คราวนี้ในที่สุด สภานะครับ
ครับ
เมื่อผ่านวาระหนึ่งวาระสองแล้วก็มีการเสนอยติโดยคุณไพบูลย์ท่านสมชายแสวงการ
ครับ
ขอให้มีการ ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า สภามีอำนาจแก้ไข รัฐธรรมนูญตามที่เราได้ทำนะฮะ ตามเนื้อหาตามวาระสองที่สำคัญก็คือว่าให้มีการแก้ไขหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ครับ
ให้มีการแก้ไข มาตรา สองห้าหก ตั้งสสรเรียกตั้งสสรขึ้นเพื่อมาเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหาหลักคือตรงนี้สองข้อนะฮะ
ครับท่าน
คราวนี้พอเป็นแบบพอเป็นแบบนี้ในสุดที่ประชุมเสียงข้างมากก็เห็นชอบในการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ คราวนี้พอศาลรัฐธรรมนูญตีความมาผมขอสรุปเฉพาะที่สำคัญนะฮะ
ครับท่าน
ก็คือศาลรัฐธรรมนูญมองว่าการที่เราแก้ไขวาระหนึ่งสอง ทำให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่งและแก้ไขการตั้งสสรเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่า ในข้อแรก การที่เราแก้สองอย่างนี้มันเหมือนกับว่าเราร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับตั้งสสมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ศาลวิศาลวินิจฉัยตีความว่าการที่เราแก้สองเนี่ยมันเหมือนแก้สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับแก้รัฐธรรมนูญใหม่ อันนี้เป็นประการแรกนะครับ
ครับท่าน
คือถ้าศาลวินิจฉัยว่าเป็นการแก้บางส่วนอย่างเงี้ยศาลมันก็คงจะผ่านให้แต่นี้ศาลวิศาลนูญวินิจฉัยว่าเนื้อหาที่เราแก้ไขเนี่ยมันเป็นการแก้ใหม่เลย พอเป็นอย่างนี้เข้าศาลก็วินิจฉัยว่าถ้าจะแก้ใหม่เลยเนี่ยสภาไม่มีอำนาจทำจะต้องส่งให้กับ ประชาชนซึ่งเป็นผู้สถาปนาสถาปนารัฐธรรมนูญทำการโหวตประชามติก่อน ถ้าประชาชนเห็นชอบว่าให้แก้ไขตามแนวนี้ก็แก้ได้ ถ้าประชาชนมองเห็นว่าแก้แก้ตามนี้ไม่ได้ก็แก้ไม่ได้อันนี้เป็นเนื้อหาหลักที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยมา ข้อต่อไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอำนาจในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ นี้นะครับ มันเป็นอำนาจของรัฐสภาคือสสสวต้องร่วมกันแก้ แต่ไม่ใช่ไปตั้งสสรเราไม่มีอำนาจไปตั้งสสรมาแก้ไข อันนี้คือเป็นเนื้อหาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมา
ครับ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้พอเข้าสู่การโหวตวาระสามที่เกิดปัญหาคว่ำเนี่ยก็มีการถกเถียงกันอยู่ทั้งวันนะครับ ในที่สุดก็มีการสรุปญัตติสามญัตติญัตติที่หนึ่งนะครับก็คือของท่านสมชาย แสวงการเสนอว่าขอให้ เอ่อ เอ่อหมายความว่าคว่ำการ โหวตวาระสามต่อเพราะผิดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ญัตติที่สองก็คือญัตติของคุณจุรินทร์สสพรรคประชาธิปัตย์เสนอว่าขอให้ เลื่อนการพิจารณาวาวาระสามและส่งศาลรัฐธรรมนูญไปตีความให้ชัดเจนในประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วค่อยมาพิจารณาวาระสามอีกครั้งหนึ่ง กับญัตติที่สามของฝ่ายค้านก็เสนอให้โหวตเลย แล้วก็ ท่านชวนกำลังจะเข้าสู่การตัดสินใจว่าจะมีการโหวตสามญัตติ อย่างไรแล้วก็ในขั้นต้นเนี่ยมีหลายพรรคเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยเห็นชอบว่าน่าจะเลื่อน การโหวตวาระสามแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนก่อนในประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าคุณไพบูลย์ได้เสนอญัตติด่วน ขอโหวตเลย ทีนี้พอเขาเสนอเป็นญัตติด่วนขึ้นมาแล้วก็ยกมือมีคนรับรองญัตติ มันก็เลยต้องเกิดการโหวตเลยครับ เพราะถ้าเกิดการโหวตแล้วเห็นชอบตามที่คุณไพบูลย์พูดสามญัตติที่เราถกกันทั้งวันตกไปเลยครับ ต้องโหวตเลย แต่ถ้าเกิดที่ประชุมไม่รับญัตติของคุณไพบูลย์เราก็จะเริ่มมาโหวตสามญัตติที่ผมเล่ามาแล้ว คราวนี้บอกว่าผลการยกมือนะฮะ ที่ประชุมส่วนข้างมากเห็นชอบตามที่คุณไพบูลย์ยกมือคือขอให้โหวตเลยเพราะฝ่ายค้านเองก็ต้องการให้โหวตเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยเข้าสู่การโหวตคราวนี้พอโหวตปั๊บเนี่ยปรากฏว่า อันหนึ่งคนที่เห็นชอบในการแก้ไขในวาระสามเนี่ยนะครับมันไม่ถึงครึ่ง อันที่สองส่วนสวที่เห็นชอบก็ไม่ถึงแปดสิบสี่คน
มีสองคน
เพราะสวส่วนมากเนี่ยงดออกเสียงหมดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้รัฐธรรมนูญที่ทำกันมาเกือบปีเนี่ยก็คว่ำออกไปเลยครับจบไปเลย
ครับ
หลังจากนั้นเราต้องรอให้เปิดสมัยสภาใหม่ก็จะมีการยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ ก็คงจะเป็นการที่ต้องมาถกเถียงกันแล้วเขาว่ายื่นรายมาตราถ้ายื่นรายมาตราเนี่ยอำนาจรัฐสภาทำได้เลยครับมาถกกันเลยว่าจะแก้มามาตราไหนบ้าง
ครับ
นะครับกับอันที่สองอาจจะมีคนเสนอว่าขอแก้ไขตามเดิมตั้งสสรแต่ต้องเอาไปโหวตก่อนฮะ ก็คือยื่นญัตติขึ้นมาจากนั้นก็เอาให้ทำประชามติก่อนครับผม
ครับ และและคุณหมอทีนี้ หลายคนก็บอกว่า ไอ้ตอนชื่อร่างเนี่ยก็เป็น เป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ คุณหมอกำลังจะบอกว่าชื่อร่างเนี่ยเป็นใช้ได้ แต่ในเนื้อหาเนี่ยศาลตีความว่ามันเป็นการแก้ทั้งฉบับใช่ไหมครับ ร่างใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไอ้ไอ้ตัวนี้ถูกต้อง แต่ปรากฏว่าเนื้อหา มันไปแก้หมวด สิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งต้องทำประชามติ และแก้ไขสาระสำคัญ ซึ่งศาลวินิจฉัยว่าเป็นการแก้ไขสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
เช่นการตั้งสสรขึ้นมาอย่างเงี้ยกรอบรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้ทำได้ ถ้าจะทำมันก็ต้องไปประชามติก่อนอย่างนี้ครับ
อืม ครับ ถ้างั้นในนามส่วนตัวของคุณหมอนี่ เปิดสภามาแล้ว และและและในในนามของหมอเนี่ยหมอจะแก้รายมาตราหรือจะต้องตั้งสสรอยู่
คือถ้าคิดว่า หวังการแก้ไขที่แก้ได้แล้วผ่าน แล้วก็ได้เร็วอย่าให้ชักช้าในส่วนตัวผมคิดว่า
ครับ
แก้ไขรายมาตราเลยครับอะไรที่เห็นตรงกันก็แก้อะไรเห็นตรงกันก็แก้เช่นเรื่องสวเนี่ยอาจจะเห็นตรงกันแล้วก็แก้ได้
ครับ
นะอะไรที่เห็นตรงกันเราก็แก้เลย ถ้าจะต้องมาเริ่มต้นว่าจะต้องตั้งสสรอะไรก็ต้องเอาไปทำประชามติก่อน
ครับ
นะฮะหรือหรือไม่งั้น เรายอมทำก็คืออันแรกก็เอาไปทำประชามติเลยว่า หนึ่งประชาชนจะเลือกอะไรระหว่างหนึ่งก็คือไม่ให้แก้เลย สองก็คือ ให้แก้ไขรายมาตราเท่านั้น สามก็คือให้แก้ไขตามวาระหนึ่งสองที่เราผ่านมาแล้วตั้งสสรอย่างนี้นะครับไปโหวตกันมาก่อนเลย
ครับ
โหวตมาทางไหนทางส่วนตัวผมเองพร้อมที่จะปฏิบัติเพราะเป้าหมายผมคือแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนี่คือเป้าหมายแต่วิธีการเดินเนี่ยอันนี้ก็
ครับ
ขึ้นอยู่กับประชามติครับ
ครับและใครเป็นคนเริ่มต้นคุณหมอเรื่องประชามติ
อ๋อถ้าดำเนินมติก็คงจะต้องเริ่มจากใน ในสภาเริ่มมีการเสนอจากนั้นก็ต้องเสนอไปยัง รัฐบาลหรือกกต.ขึ้นอยู่กับพรบประชามติที่จะผ่านนะครับ
ครับ
เมื่อเมื่อคืนพรบประชามติทำไม่ทัน มีอุบัติเหตุขึ้นขึ้นเล็กน้อยก็จะต้องรอให้มีการเตรียมให้กรรมาธิการเตรียมให้เสร็จใหม่
ครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณสองสัปดาห์ก็เปิดวิสามัญใหม่มาแก้ไขพรบประชามติให้เสร็จก่อน
ครับ แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ท่านประธาน
นะครับ
ชวนหลีกภัยก็ปิดสมัยประชุมไปแล้วใช่ไหมครับ
ปิดไปแล้วครับเมื่อวานปิดไปแล้ว
อ๋อและอีกเมื่อไหร่จะเปิดครับหมอ
ต้องขอเปิดวิสามัญในครั้งที่สองอีกทีหนึ่ง
ครับ จะเปิดอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบ
ก็น่าจะไม่เกินสามสัปดาห์นี้ฮะคือให้กฤษฎีกากับกรรมาธิการ แก้ไขพรบประชามติให้แล้วเสร็จก่อน
และมีมี
พอแก้ครับ
ครับท่านคุณหมอมีข่าวลือมาบอกว่า มีสมาชิกหลายท่าน กังวลใจถ้าจะไปกดผ่านกดไม่ผ่านนี่ กลัวจะฝ่าฝืนไอ้คำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญกลัวจะติดคุกมันมีไหมอย่างนี้ครับ
อ๋อไอ้นี่หมายถึงว่าตอนโหวตเรื่องวาระ แก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสาม ก็มีคุณปวีณามาขู่ไว้ คุณศรีสุวรรณมาขู่ไว้นะครับว่าถ้าใครโหวตรับเนี่ย
<laughs>
เช่นฝ่ายค้านตอนนี้ที่ที่โหวตรับพรรคบริษัทที่โหวตรับเนี่ยจะถูกเขาฟ้องเขาก็มาขอรายชื่อผู้ที่โหวตรับในสภาไปแล้ว
ครับ
คาดว่าเขาเขาคงจะมีการยื่นฟ้องจริง แต่ว่าถามว่า เรื่องนี้ ก็ ผู้ร้องก็มีสิทธิ์ที่จะไป ไปร้องแหละครับ
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าสสจำนวนมากผ่านการพิเคราะห์อย่างรอบคอบถกเถียงกัน
ครับ
เป็นความเห็นเขาที่นั่นผมว่ามันก็เขาอาจจะไม่ผิดนะครับก็ต้องรอดูแต่ว่ามีผลไหมก็มีผลนะครับ
ครับ อ๋อ
มีผลทำให้สสเป็นเป็นเป็นบางคนก็ ไม่เข้าร่วมไม่เข้าร่วมการโหวตครับ
อ๋อ ในนามคุณหมอเองคุณหมอเชื่อว่าถ้าอะไรถ้าเราโหวตตามใจเราเนี่ย หมอเชื่อว่ามันจะผิดไหม
เอ่อ คือ การอภิปรายเนื้อหาได้มีการพูดคุยถึงการตีความของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ตั้งตั้งตั้งคำถามว่าที่ต้องไปประชามติเนี่ยประชามติตอนไหนมันควรจะผ่านวาวาระสามเสร็จแล้วก็เอาไปประชามติมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนตัวผมว่า เอ่อมันก็อาจจะมีความผิดได้ครับอาจจะนะครับแต่ผมว่า
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยก็น่าต้องวินิจฉัยให้รอบคอบแล้วครับ
อืม
นะฮะ นิติบัญญัติส่วนที่เขาเห็นด้วยเขาก็ทำทำทำหน้าที่ถกเถียงกันอะไรชัดเจนนะครับ
ครับ แต่จริงๆในในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ใช่ไหมคุณหมอบอกว่าการลงคะแนน ต่างๆในในสภาเนี่ยเป็นเป็นเอกสิทธิ์ของสส ท่านจะลงคะแนนงดออกเสียงก็ได้ท่านจะเห็นด้วยก็ได้ไม่เห็นด้วยก็ได้
ครับ
ส่วนผิดถูกมันขึ้นจากกับเสียงข้างมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คือคือถ้าถ้าจะฟ้องได้ก็ต้อง น่าจะต้องฟ้องคนที่โหวตเห็นด้วยกับในวาระสาม
<laughs> นั่น
ส่วนส่วนที่คนงดออกเสียง
สิ
หรือคนที่เขาไม่ยอมจะจะแสดงตัวเนี่ย ถ้าจะไปฟ้องเพราะอะไรผิดว่าคุณผิดตั้งแต่คุณไปโหวตวาระหนึ่งสองอันนั้นก็สามารถจะฟ้องได้ก็ต้องให้
ครับ ครับ
มีการวินิจฉัยแล้วครับว่าจะมีความผิดเพราะถ้าเอาความผิดตั้งแต่วาระหนึ่งสองก็หมดทั้งสภาแล้วครับ
ครับ
ทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบคนก็ผิดหมดนะครับ
ถามถามก็ถามสุดท้ายนิดหนึ่งคุณหมอมี
ครับผม
มีเขาวิพากษ์วิจารณ์กันมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคอลัมนิสต์สื่อมวลชนหรือ นักการเมืองรุ่นอาวุโสหลายคนนะ เขาบอกว่างานนี้เนี่ยมี มีบางคนบางกลุ่มนี่เขาว่าเล่นละคร หลอกชาวบ้าน ไม่รู้คุณหมอว่ามันมันมันจะมีส่วนไหมบางส่วนนะ
เอ่ออันนี้ที่พูดชัดเจนก็คือคุณธาดาพรรคภูมิใจไทยพูดกลางสภาเลยนะฮะ
ว่า
เอ่อ ก็ตีกระทบน่าจะตีกระทบพรรคพลังประชารัฐนะครับถ้าเกิดฟังเนื้อหานะครับ
<laughs> ครับ
ว่าปิ้นปิ้นป้อนว่าหลอกลวงแต่ผม เอ่อไม่ไม่ได้เข้าข้างทั้งทั้งสองพรรคนะครับ
ครับท่าน
ผมคิดว่าเอ่อ มันเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ
มันเป็นความเห็นที่ ที่แตกต่างกันนะครับ
แต่คุณหมอ
เพราะฉะนั้นจะว่าเขามาหลอกลวงอะไรก็ไม่ใช่
ครับ
คิดอาจจะคิดตรงกันในบางประเด็นคิดต่างกันในบางประเด็น
ครับ
นะครับ
คำถามสุดท้ายคุณหมอในนามท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ จะ กรณีนี้เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญในนามของพรรคพลังธรรมใหม่นี่เมื่อเปิดสภาแล้วนี่ ท่านจะมีปฏิบัติการยังไง
ผมก็น่าจะร่วมในการเซ็นยติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องดูว่าเราจะร่างยติอะไรกันไปอยู่ในรูปใดเสนอเข้ามาอย่างไงแล้วก็จะต้องไป เร่งรัดการออกพรบประชามติให้เสร็จเพื่อจะรองรับการทำประชามติแต่จุดยืนผมข้อแรก
ครับ
ควรจะต้องไปถามประชาชนทั่วประเทศก่อน
ครับ
ว่าเขาจะแก้แบบใดเราถึงจะมาเดินจะได้ไม่ต้องผิดพลาดต้องไม่ต้องมาถอยหลัง
ครับ
สองจุดยืนส่วนตัวผมก็คือเห็นว่าควรจะแก้ไขเรื่องอำนาจสวนะครับ จุดที่จุดยืนที่สามในความคิดเห็น ของผมผมก็เห็นด้วยกับการตั้งสสร ที่จะมาร่างนะครับ
ครับ ครับ
ไม่แม้ว่าอำนาจในรัฐธรรมนูญบ่งว่าเป็นหน้าที่ของรัฐสภานะฮะสสสวแต่ผมคิดว่าเมื่อร่างกฎหมายมาใช้ควบคุมนักการเมือง ก็ควรที่จะให้สสรมาเลือกซึ่งใช้วิธีขอประชามติได้ในเมื่ออำนาจประชาชนให้สิทธิ์ในการตั้งสสรเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ตั้งสสรและไอ้จุดยืนของผมนะฮะส่วนรายละเอียดอื่นเป็นเรื่องปลีกย่อยครับแก้นู้นแก้นี้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ